สวัสดีครับ ร้าน BR Skirt ครับผม วันนี้มีMazda2 นะครับ มาใส่สเกิร์ตรอบคัน Drive68 Plus นะครับ คันนี้สีแดง Soul Red Crystal นะครับผม ด้านหน้ามาพร้อมไฟ daylight นะครับ 8 ดวงนะครับ ตัวนี้เวลากลางคืน daylight จะ drop ลงนะครับ ถ้ารถเปิดไฟหน้ารถนะฮะ ไม่แสบตานะครับ เพื่อนร่วมทางไม่แสบตา แล้วก็ไฟเลี้ยวด้วย เวลาเปิดไฟเลี้ยวตัวนี้ daylight ก็จะเปลี่ยนสีเป็นสีส้มตามนะครับผม เดี๋ยวมาลองชมกันครับว่าเป็นยังไง แล้วก็แบบนี้นะครับ ไฟเลี้ยวเป็นสีส้มด้วยนะครับ ที่ daylight จะเปลี่ยนจากสีขาว เป็นไฟแสงสีส้มออกมาแบบนี้ นี่ครับ นะครับ กลับมาเป็น daylight เหมือนเดิม แล้วก็มีติดตัวอักษรนะครับ Sky Active นะครับ ฝากระโปรงหน้าแบบนี้นะครับ สีดำครับลองดูรอบๆคันกันนะครับ ด้านข้างนะครับ สติกเกอร์แดงคาดนะครับ โลโก้ Drive68 นะครับผมด้านท้ายท่อคู่นะครับ ด้านขวาออกจริง ด้านซ้ายท่อหลอกครับ สแตนเลสนะครับ ตัวนี้ไม่กลัวสนิมครับผม มีทับทิมตรงกลางให้นะครับ สะท้อนแสง1ดวง ก็ชุดรอบคัน4ชิ้นนะครับ คันนี้ครบเซตนะครับ ตัวนี้งานก็จะแนบเนียนนะครับ เข้ารูปนะครับ สีสวย สีเหมือนรถสีตรงนะครับ ก็เป็นงานลิขสิทธิ์แท้นะครับผม ก็ฝากไว้นะครับ ติดตามกันเรื่อยๆนะครับ ร้าน BR Skirt นะครับ วันนี้ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม